จู่ๆคุณจะไปได้แร่ธาตุจากประเทศซึ่งเขาไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของคุณเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการล่าอาณานิคมทางเศรษฐกิจนะครับซึ่งตอนแรกอาจจะเป็นเป้าหมายของทางรัสเซียก็ได้ที่บุกยูเครนแต่ว่าวิธีการได้มาในแบบที่ทรัมป์ทำอยู่มันเป็นวิธีการเปรียบเสมือนการล่าอาณานิคมโดยที่ให้รัสเซียเป็นฝ่ายปฏิบัติการบุกเข้าไปในยูเครนไงแล้วตอนนี้อเมริกาก็เข้าไปฉวยโอกาสในการยึดทรัพยากรส่วนนี้ซึ่งอันนี้ต้องเรียกได้ว่าถือว่าหน้าด้านมากนะฮะ Misstep สองเรื่องในการเป็นทรัมป์ตอนนี้ก็คือว่าดันให้อีลอน มัสก์อยู่เหนือตนเองและดันให้วลาดิเมียร์ปูตินอยู่เหนือตนเองคนอเมริกันอย่างน้อยซึ่งเลือก Republican เขารับได้ถ้าทรัมป์เป็นคนตัดสินใจทุกเรื่องเพราะว่าเขาไว้วางใจแต่ในเมื่อคุณตัดสินใจในแบบที่คุณ favor รัสเซียและ favor อีลอน มัสก์โดยชัดเจนในการกระทำอย่างเช่นโหวตที่ UN มันไม่ต้องโหวตแบบเมื่อวานนี้ก็ได้ไงคุณโหวตอย่างกับคุณเป็นรัฐซึ่งเป็นส่วนหนึ่งซึ่งติดหนี้บุญคุณของรัสเซียคุณโหวตอย่างกับคุณเป็นเกาหลีเหนือกับเบลารุสอ่ะมันอุบาทนะฮะมันน่าอับอายขายหน้าคนอเมริกันเขาก็พูดทั้งประเทศว่าเฮ้ยทำไมต้องไปโหวตตามรัสเซียไปโหวตตามเบลารุสโหวตตามเกาหลีเหนืออเมริกาต้องเป็นผู้นำโลกไงไม่งั้นจะมีไปทำไมไงใช่ไหมเขาไม่ได้เลือกให้ทรัมป์มาอยู่ข้างปูตินเขาเลือกให้ทรัมป์มาไปกดดันให้ยุติสงครามไม่ใช่ไปไล่บี้เซเลนสกี้อย่างกับเป็นเด็กรับใช้อะนะฮะ ก็จะมีการไปเยือนกรุงวอชิงตันดีซีนะครับโดยประธานาธิบดีของยูเครนนั้นจะยอมไปลงนามในข้อตกลงซึ่งจะมีการส่งออกแร่ธาตุ Rare Earth Minerals เป็นข้อตกลงซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่หลายๆประเทศในยุโรปเขาก็พยายามโน้มน้าวให้เซเลนสกี้นั้นยอมทรัมป์ไปก่อนโดยที่จะมีการแบ่งปันรายได้จากการส่งออกแร่ธาตุต่างๆเหล่านี้ให้กับสหรัฐอเมริกานะก็เป็นหลักแสนล้านดอลลาร์ขึ้นไปเป้าหมายที่ทรัมป์ต้องการคือประมาณ5แสนล้านดอลลาร์รอยเตอร์สอ้างแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องกับข้อตกลง2รายนะครับที่มีการเปิดเผยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่าสหรัฐอเมริกาและยูเครนได้เห็นชอบในเงื่อนไขของร่างข้อตกลงด้านสินแร่ซึ่งหาได้ยากหรือ Rare Earth Elements ที่เป็นความพยายามของรัฐบาลของกรุงเคียฟในการได้รับแรงสนับสนุนจากกรุงวอชิงตันในระหว่างที่ทรัมป์ต้องการยุติสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนโดยเร็วอีกด้านหนึ่งประธานาธิบดีสหรัฐกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนต้องการมาเยือนกรุงวอชิงตันในปลายสัปดาห์นี้เพื่อลงนามในข้อตกลงดังกล่าวขณะที่แหล่งข่าวของรอยเตอร์เสริมว่าการเยือนกรุงวอชิงตันของเซเลนสกี้มีกำหนดการในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นอกจากนี้ประธานาธิบดีสหรัฐยังกล่าวว่ายังมีความจำเป็นที่จะต้องมีทหารรักษาสันติภาพในยูเครนหากข้อตกลงยุติความขัดแย้งเกิดชะงักงันขึ้นมาโดยที่รัสเซียนั้นปฏิเสธที่จะยอมรับการประจำการของทหารนาโต้ในยูเครนมาโดยตลอดแต่ว่าทรัมป์อ้างว่าปูตินยอมรับข้อเสนอของตัวเขาที่จะให้ทหาร peacekeeping เนี่ยจะเป็นทหารซึ่งมาจากประเทศซึ่งเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปทั้งนี้ไม่มีความชัดเจนว่าข้อตกลงสินแร่หายากระหว่างสหรัฐอเมริกาและยูเครนนี้จะมีการรับประกันด้านความมั่นคงของสหรัฐที่ชัดเจนอย่างที่ยูเครนต้องการหรือไม่และมันจะเชื่อมไปถึงการที่รัสเซียจะยอมหยุดปฏิบัติการในยูเครนอย่างไร ทำไมยูเครนต้องเจรจาข้อตกลงเรื่องแร่ธาตุกับสหรัฐก็เพราะว่าทรัมป์กดดัน อันนี้เป็นการแสวงหารายได้จากทรัพยากรของประเทศอื่นนะฮะซึ่งทรัมป์ก็ทำอย่างหน้าด้านๆเลยในรอบนี้โดยที่เสียชื่อประชาชนชาวอเมริกันอย่างมากยูเครนครอบครองแร่ธาตุอะไรบ้างนะฮะรัฐบาลยูเครนประมาณว่าวัตถุดิบสำคัญของโลกประมาณ5% อยู่ในประเทศยูเครนรวมถึงแหล่งสำรองแร่กราไฟต์ซึ่งได้รับการยืนยันแล้วว่ามีอยู่ประมาณ19ล้านตันหน่วยงานสำรวจธรณีวิทยาของยูเครนระบุว่าแหล่งสำรองแร่กราไฟต์ดังกล่าวทำให้ยูเครนเป็นหนึ่งใน5ประเทศชั้นนำในการจัดหาแร่ชนิดนี้กราไฟต์ถูกใช้ในการผลิตแบตเตอรี่สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าด้วยผมเชื่อว่าทรัมป์ก็จะกล่าวอ้างว่านี่เป็นผลงานแต่ว่ามันเป็นผลงานในการยึดอาณานิคมใหม่ไงจู่ๆคุณจะไปได้แร่ธาตุจากประเทศซึ่งเขาไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของคุณเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการล่าอาณานิคมทางเศรษฐกิจนะครับซึ่งตอนแรกอาจจะเป็นเป้าหมายของทางรัสเซียก็ได้ที่บุกยูเครน ยูเครนยังมีแหล่งแร่จำนวนมากทั้งนี้นะฮะเป็นกลุ่มธาตุ 17 ชนิดที่ใช้ในการผลิตอาวุธกังหันลมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มีความสำคัญในโลกยุคใหม่อย่างไรก็ตามรัสเซียได้ยึดครองแหล่งแร่ธาตุบางส่วนของยูเครนไว้แล้วปัจจุบันทรัพยากรมูลค่ากว่า 350,000 ล้านดอลลาร์อยู่ในดินแดนที่ถูกยึดครองโดยรัสเซียตามคำกล่าวของรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจของยูเครนส่วนบริษัท SecDef นะฮะที่ปรึกษาความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์ที่ตั้งอยู่ในกรุงแคนาดาเขาได้ทำการประเมินและพบว่ารัสเซียยึดครองเหมืองถ่านหิน ของยูเครนไว้แล้ว 63% รวมถึงครึ่งหนึ่งของแหล่งแร่แมงกานีสซีเซียม ทันทาลัม แล้วก็แร่หายากอื่นๆส่วนดร.โรเบิร์ต มุกกานะฮะผู้อำนวยการบริษัท SecDef เขาบอกว่าแร่ดังกล่าวเพิ่มมิติเชิงกลยุทธ์และเศรษฐกิจให้กับการรุกรานอย่างต่อเนื่องของรัสเซียเขากล่าวว่าการยึดครองแร่เหล่านี้ของรัสเซียทำให้รายได้ของยูเครนหายไปขยายฐานทรัพยากรของรัสเซียเองและส่งอิทธิพลต่อห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกทำไมสหรัฐอเมริกาจึงต้องการแหล่งแร่ธาตุเหล่านี้นะฮะไม่ต้องอ่านได้ไหมฮะก็จีนเขาก็มีรัสเซียเขาก็มีอเมริกาก็เลยต้องการแต่ว่าวิธีการได้มาในแบบที่ทรัมป์ทำอยู่มันเป็นวิธีการเปรียบเสมือนการล่าอาณานิคมโดยที่ให้รัสเซียเป็นฝ่ายปฏิบัติการบุกเข้าไปในยูเครนไงแล้วตอนนี้อเมริกาก็เข้าไปฉวยโอกาสในการยึดทรัพยากรส่วนนี้ซึ่งอันนี้ต้องเรียกได้ว่าถือว่าหน้าด้านมากนะฮะ เซเลนสกี้เขากล่าวว่าความช่วยเหลือจากสหรัฐจนถึงขณะนี้มีมูลค่ารวมประมาณ100,000 ล้านดอลลาร์ นอกจากนี้รัฐบาลยูเครนยังยืนกรานว่าความช่วยเหลือที่ได้รับมาจนถึงขณะนี้เป็นเงินช่วยเหลือไม่ใช่การให้ยืม ดังนั้นยูเครนจึงไม่มีภาระผูกพันที่จะต้องคืนสิ่งใด ๆ ให้เซเลนสกี้ต้องการให้มีการรับประกันความปลอดภัยต่อยูเครน รวมอยู่ในข้อตกลงใด ๆ ก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการยุติสงคราม แต่ว่ารัฐบาลสหรัฐเขาก็ไม่ได้มี security guarantee นะฮะในการที่จะทำข้อตกลงเรื่องแร่เนี่ยเซเลนสกี้อาจจะถูกหลอกก็ได้ แต่ว่าเมื่อเป็นเช่นนี้และเซเลนสกี้ดันยอมในสถานการณ์ซึ่งอาจจะไม่มีทางเลือก ก็ถือได้ว่าอเมริกาถือไพ่เหนือยูเครน แต่ว่าประเด็นก็คือว่าอเมริกาจะไปโน้มน้าวให้รัสเซียหยุดปฏิบัติการได้หรือไม่อย่างไร อันนี้ก็ไม่รู้ การพัฒนากรทรัพยากรแร่ธาตุเหล่านี้เป็นเรื่องยากและมีค่าใช้จ่ายสูงมาก ในมุมมองของประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Geological Investment Group ซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาการทำเหมืองแร่ที่มีฐานอยู่ในประเทศยูเครนด้วย เธอบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ อย่างไรก็ดีเป็นภารกิจที่บริษัทเอกชนสหรัฐอาจจะต้องการเข้าไปได้รับสัมปทานมีส่วนร่วมนะฮะ คือทรัมป์มีทัศนคติมาโดยตลอดว่าสงครามอิรักเนี่ยอเมริกาได้ไม่พอ ก็คือทุ่มทุนทุ่มแรงในการโค่นซัดดามเสร็จแล้วถึงเวลาบริษัทน้ำมันของสหรัฐเข้าไปกอบโกยรายได้น้อยเกินไป เขาพูดอย่างนั้นมาโดยตลอดตั้งแต่สมัยที่เขาคัดค้านนโยบายสงครามในอิรักของจอร์จ W. บุชนะฮะเซเลนสกี้เขาย้ำมาโดยตลอดก่อนหน้านี้ว่าเขาไม่ต้องการขายประเทศชาติของเขา แต่เขาถูกบีบให้ทำเช่นนั้น Trump says Zelensky set to visit White House on Friday to sign Minerals Deal คือเอาจริง ๆ แล้วถ้าดูปฏิกิริยาของหลายประเทศตอนนี้ดูเหมือนว่าก็เห็นอกเห็นใจเซเลนสกี้แต่ว่าก็มีการมองว่าเซเลนสกี้ไม่มีทางเลือก แต่ว่าประเด็นที่น่าติดตามคืออเมริกาเขาการันตีอะไรได้ล่ะสำหรับการปฏิบัติการของปูตินในการหยุดรบในยูเครนเซเลนสกี้ set to visit US for a very big deal ก็คือทรัมป์โอ้อวดว่าสามารถได้ทำข้อตกลงเรื่องของการแบ่งปันทรัพยากรธรรมชาติ จะเป็นรายได้มหาศาลให้กับสหรัฐ แล้วก็ยูเครนด้วยอะไรเงี้ยจะได้เป็น partner เป็นหุ้นส่วนกันในการทำมาหากินกับทรัพยากรของประเทศยูเครน ในขณะเดียวกันอีกข่าวใหญ่หนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลสหรัฐ DOGE กระทรวงของอีลอน มัสก์นี่นะฮะ 21 คนเนี่ยเขาลาออกเขาประท้วงความพยายามของอีลอน มัสก์ในการรื้อโครงสร้างพื้นฐานของหน่วยงานรัฐของสหรัฐ กระแสต่อต้านอีลอน มัสก์มาด้วยการที่หัวหน้าหน่วยงานต่างๆ เขาแนะนำว่าอย่าตอบอีเมลของทีมงานของ DOGE เพราะว่าถ้าตอบอีเมลไปเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าทาง ปล่อยให้ฝ่ายผู้บังคับบัญชาไปรบกับที่ปรึกษาประธานาธิบดีเอง ก็คือในขณะที่ทรัมป์ฟังมัสทรัมป์ก็ฟังคนอื่นด้วย นี่คือคนเขารวมตัวกันชุมนุมต่อต้านการทำลายหน่วยงานรัฐ ไม่ว่าจะเป็น USAID กรมสรรพากรท่านผู้ชมจำได้ไหมครับที่ผมบอกท่านผู้ชมว่าการใช้เงินภาษีประชาชนอย่างสิ้นเปลืองในหน่วยงาน ซึ่งไม่จำเป็นและไม่ได้สร้างประโยชน์มันควรที่จะลด ถูกต้องและนั่นเป็นสิ่งที่เป็นเป้าหมายซึ่งควรทำในหลาย ๆ ประเทศ แต่สิ่งที่อีลอน มัสก์ทำก็คือว่าเขาเอาไอ้เครื่องบูลโดเซอร์เข้าไปเอารถแทรกเตอร์ใหญ่เข้าไปแล้วเขาไถเลยฮะเขาไถเลยโดยที่เขาไม่ได้คำนึงถึงความเดือดร้อนของเจ้าหน้าที่รัฐเลย แล้วเอาจริงแล้วหลายหน่วยงานซึ่งเขาตัดเนี่ยเขาตัดโดยที่เขาไม่มีความเชี่ยวชาญ คือเขาไม่ได้สนใจและไม่ได้มีความรู้ด้วยซ้ำไปว่าหน่วยงานต่างๆ เหล่านี้เนี่ยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั่วโลกอย่างไร เพราะฉะนั้นเป็นปัญหาใหญ่นะฮะ ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดี More than 20 staffers quit Musk's DOGE คือน่าชุมนุมต่อต้านเพราะว่ามันเป็นการยุบหน่วยงานซึ่งไม่จำเป็นผมชอบบอกว่าเฮ้ยเมืองไทยเรามีหน่วยงานซึ่งงบประมาณฟุ่มเฟือยแล้วก็มีหน่วยงานรัฐซึ่งไม่มีความจำเป็นอะไรเงี้ยแล้วผมก็จะบอกว่าเอ้ยสวไม่จำเป็นศาลรัฐธรรมนูญไม่จำเป็นอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนกับว่าสมมุติว่าจู่ๆเนี่ยมีคนซึ่งมีอำนาจในการแบบปิดหน่วยงานจริงๆอ่ะแล้วจู่ๆไป downsize กระทรวงอื่นด้วยอะไรเงี้ยก็คือเหมือนกับว่าตอนแรกจะปฏิรูปเฉพาะกระทรวงกลาโหมจะงดลดงบประมาณเฉพาะกระทรวงมหาดไทยอะไรเงี้ยแล้วเสร็จแล้วไปไปมาเข้าไปแล้วก็ไถหมดเลยกระทรวงศึกษาธิการก็โดนด้วยกระทรวงสาธารณสุขก็โดนด้วยโดนไปหมดเลยอ่ะโดยที่ไม่ได้คำนึงเลยว่าเฮ้ยบางหน่วยงานบางโครงการมันเป็นโครงการซึ่งช่วยเหลือชีวิตของประชาชนรวมถึงแม้กระทั่งประชาชนซึ่งเป็นพลเมืองซึ่งยากไร้ในประเทศอื่นในประเทศยากจนที่อเมริกาเขามีโครงการสนับสนุน NGO ในการช่วยเหลือด้านสาธารณสุขอันนี้ความอำมหิตเลือดเย็นในลักษณะนี้ทำให้ประชาชนคนอเมริกันซึ่งส่วนใหญ่ไม่เป็นแบบนี้เนี่ยเขาก็รับไม่ได้แล้วเขาก็เรียกร้องให้ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยไล่อีลอน มัสก์ออกแต่อย่างที่ผมบอกปัญหาคือตอนนี้มันมี2อย่างซึ่งทรัมป์ทำที่มันไม่ได้อยู่ใน mandate ไม่ได้อยู่ใน mandate นะฮะที่ให้ไถทุกหน่วยงานเกรียนอย่างเงี้ยไม่ใช่นะฮะ และไม่ได้อยู่ใน mandate ให้อเมริกาโหวตเข้าข้างรัสเซียนะโหวตเหมือนกับเป็นเกาหลีเหนือแล้วก็เบลารุสที่อยู่ใน mandate ของทรัมป์คือให้ไปยุติสงครามไม่ใช่ให้ไปประเคนทุกอย่างให้กับนายใหญ่วลาดิเมียร์ปูตินของทรัมป์ที่อยู่ใน mandate คือให้ลดหน่วยงานซึ่งไม่จำเป็นลดงบประมาณซึ่งไม่จำเป็นในปีถัดๆไปแต่ไม่ใช่ไล่คนออกทันทีจากแต่ละหน่วยงานหลายหน่วยงานซึ่งมีความจำเป็นอยู่โดยที่ให้อีลอน มัสก์เป็นคนทำตามอำเภอใจนั่นไม่ได้อยู่ใน mandate คือพูดง่ายๆสิ่งที่ทรัมป์ทำมันขาดความพอดีและมันขาดการลงรายละเอียดซึ่งจำเป็นมันเหมือนผมไปตัดผมเนี่ยแล้วผมบอกว่าพี่ขอเล็ม ขอซอยให้มันบางลง แต่ว่าจู่ๆพอผมไปถึงเนี่ยเขาไถเกรียนหมดเลยด้วยแบตเตอรี่ นั่นแหละประมาณนั้นนั่นคือสิ่งที่โดชเขาทำอยู่นะฮะ นี่ไงซ่าไม่เลิกเนี่ยนะฮะ VOA ก็แปลมาให้เราได้เห็นมัสให้โอกาสครั้งที่ 2 ให้ลูกจ้างของรัฐส่งอีเมลชี้แจงผลงานหรือเสี่ยงตกงานนะฮะก็ไม่ต้องไปตอบนะฮะไม่ต้องไปตอบหัวหน้าหน่วยงานเขาก็บอกแล้วว่าไม่ต้องไปตอบนะฮะก็ไม่สนอย่าไปง้อไม่ต้องไปสนใจชาวอเมริกันคิดอย่างไรกับเศรษฐกิจชาวอเมริกันเขาไม่ได้คิดอย่างไรกับเศรษฐกิจเขากำลังต้องการขับไล่ประธานาธิบดีคนนี้ซึ่งยอมให้อีลอนเนี่ยเป็นอำนาจเหนือกว่าตนเองแล้วก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อประเคนผลงานให้กับนายใหญ่ที่มอสโกและนั่นก็คือวลาดิเมียร์ปูตินคือในที่นี้คือมันมี misstep 2 เรื่อง misstep 2 เรื่องในการเป็นทรัมป์ตอนนี้ก็คือว่าดันให้อีลอนมัสก์อยู่เหนือตนเอง และดันให้วลาดิเมียร์ปูตินอยู่เหนือตนเองคนอเมริกันอย่างน้อยซึ่งเลือก Republican เขารับได้ถ้าทรัมป์เป็นคนตัดสินใจทุกเรื่องเพราะว่าเขาไว้วางใจแต่ในเมื่อคุณตัดสินใจในแบบที่คุณ favor รัสเซียและ favor อีลอน มัสก์ โดยชัดเจนในการกระทำอย่างเช่นโหวตที่ UN มันไม่ต้องโหวตแบบเมื่อวานนี้ก็ได้ไง คุณโหวตอย่างกับคุณเป็นรัฐซึ่งเป็นส่วนหนึ่งซึ่งติดหนี้บุญคุณของรัสเซีย คุณโหวตอย่างกับคุณเป็นเกาหลีเหนือกับเบลารุสอ่ะมันอุบาทนะฮะ มันน่าอับอายขายหน้า คนอเมริกันเขาก็พูดทั้งประเทศว่าเฮ้ยทำไมต้องไปโหวตตามรัสเซีย ไปโหวตตามเบลารุสโหวตตามเกาหลีเหนือ อเมริกาต้องเป็นผู้นำโลกไง ไม่งั้นจะมีไปทำไมไงใช่ไหม นั่นแหละนะเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้เลือกให้ทรัมป์มาอยู่ข้างปูติน เขาเลือกให้ทรัมป์มาไปกดดันให้ยุติสงคราม ไม่ใช่ไปไล่บี้เซเลนสกี้อย่างกับเป็นเด็กรับใช้อะนะฮะ อันนี้เป็นบทความโดยอดีตผู้บัญชาการทหารอากาศในยุคไบเดนนะครับ America has a rogue president เขียนบทความลงใน New York Times โดยที่นายพลแฟรงค์เคนเดลเนี่ยเคยเป็น Secretary of the Air Force ซึ่งเทียบเท่าผบทอนะฮะ ของเขาตำแหน่งคำว่า Secretary อ่ะไม่ได้แปลว่าเลขานะฮะ Secretary จริงๆ แล้วแปลว่ารัฐมนตรี แต่ว่าในหน่วยงานของกองทัพอากาศอ่ะเขาดันใช้คำว่า Secretary ซึ่งมันก็คือเทียบเท่าผบทอ แต่ว่าไม่ได้มีอำนาจเท่าผบฐานอากาศไทยนะฮะ แต่ก็ใหญ่นะฮะ ใหญ่เป็นนายพลระดับสูง แล้วเขาก็เขียนบทความว่าทรัมป์เป็นประธานาธิบดีซึ่งไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติ แล้วก็ได้กำจัดผู้ซึ่งปฏิบัติหน้าที่เป็น JAG Officer หรือเป็น Judge Advocate General Judge Advocate General เป็นทหารระดับชั้นนายพล ซึ่งมีหน้าที่ในการตรวจสอบดูคำสั่งผู้บังคับบัญชาว่าถูกต้องตามกฎหมายและรัฐธรรมนูญหรือไม่ ทรัมป์ไล่คนพวกนี้ออกหมดเลย คือสิ่งที่เขากังวลกันก็คือว่าทรัมป์เนี่ยจะมีวาระซึ่งต้องการที่จะแต่งตั้งนายพลซึ่งขาดประสบการณ์ แล้วก็จงรักภักดีกับตนเอง แล้วก็วางแผนให้นายพลคนนั้นปฏิบัติตามแผนการที่ทรัมป์มีซึ่งเป็นแผนการของรัสเซีย และในที่นี้แปลว่าทรัมป์เนี่ยเป็นตัวแทนของรัสเซียเป็น Manchurian Candidate ซึ่งอยู่ในทำเนียบ โดยที่ทำตัว rogue หลุดโลกไปจากฝ่ายความมั่นคง รัฐพันลึกในสหรัฐเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นคำเตือนจากทหารซึ่งเพิ่งหลุดจากตำแหน่งผบ.ฐานอากาศนะฮะแฟรงค์เคนเดลท่านผู้ชมอ่านได้นะครับ คือทรัมป์ไล่เจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงออกหมดเลย โดยเฉพาะคนซึ่งคอยตรวจสอบดูคำสั่งของประธานาธิบดีว่าขัดต่อกฎหมายหรือไม่ การปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานในกองทัพเนี่ยขัดต่อกฎหมายหรือไม่หลายเรื่องเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ Judge Advocate General เขาจะดูนะฮะ